ชม
ครับ
เด็จพ่อ ท่านสิ้นไปนานแล้ว ให้ฉันทำตามหน้าที่ของฉัน เพื่อตัวของฉันเองบ้างไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวก่อนท่าน นี่ ท่านพูดอย่างนี้ก็แสดงว่า อ๋อนี่ท่านกำลังคิดหาเจ้าสาวโดยการที่เดินหาตามท้องถนนอย่างนี้เหรอท่าน
ก็ไม่แน่นะ
อืม
ฉันอาจจะพบผู้หญิงคนนั้นก็ได้
ยังไงนี่ที่ไหนก็ไม่ อ้าวท่าน ท่านครับโอ้โหบอกจะไปก็ไปแบบ <laughs> จริงเลยท่านคอยผม เฮ้ย
เงียบเงียบเงียบ อืม
คุณหญิงครับ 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 ไปไหนนะคุณหญิงครับ วู้ คุณหญิงครับ คุณหญิงครับ กุ๊กรู คุณหญิงครับ คุณหญิงครับ คุณหญิงครับ
อยู่นี่โว้ย
ตกใจหมดนี่ คุณหญิงผมขอร้องนะครับพูดจาให้มันไพเราะไพเราะหน่อยได้ไหมครับอย่าโวยอย่าว้ายอะไรอย่างนี้ได้ไหมครับนี่นะถ้านมอุ่นมาได้ยินเข้านะไม่ได้โทษคุณหญิงนะโทษผมนะหญิงก้นเขียวเลยนะ หาว่าพาคุณหญิงพูดจาไม่ไพเราะ นะครับ
อืม เออหยิบสลิงให้ที แล้วก็เอาเออแล้วก็สูบนมให้เต็มสลิงเลยนะ
เออ แล้วทำไมคุณหญิงไม่ยกดื่มเอาล่ะครับ
โธ่ใครบอกเขาจะกินเองแล้ว
แล้วจะฉีกเข้าเส้นนะ
อุ้ยบ้า นี่ไงจะฉีกเข้าลำต้นว่านไง เพื่อบำรุงให้มันแข็งแรงเติบโต
ก็รดน้ำเอาก็ได้นะครับไม่ไปฉีดทำไมนะครับผมใครๆเขาก็รดน้ำมาทั้งนั้นนะครับ
น้ำอ่ะมันไม่มีสารอาหารเพียงพอ ให้มันโตเท่าฟ้า
คุณหญิงพูดตลกจริงๆต้นนี้นะครับคุณหญิงจะโตเท่าฟ้า
เออสิ
เขาเรียกว่าอะไรครับเนี่ย <laughs> อะไรครับ
เขาเรียกว่า ว่านกินคน เงียบเงียบเงียบ เฮ้ ที่รัก
เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่เพิ่งเคยเห็นเนี่ยว่านกินคนเหรอ
ใช่แล้ว
ทำไมป่านนี้ท่านนั้นยังไม่ส่งข่าวนะ เงียบไปเลย จักรมานี่สิ
อุ้ย ครับ
แกจะไปไหนจักร
อ๋อไปออกไปข้างนอกครับพี่
ไปไม่ได้นะ แม่นัดธนากับหญิงการมาที่เนี่ยเพิ่งโทรศัพท์ไปนัดเดี๋ยวนี้เองอะ
โธ่ท่านแม่ครับนะครับ
เอาล่ะยังไงก็ไปไม่ได้ นี่แกไม่ช่วยดูแลหญิงการบ้างเหรอหญิงการน่ะเป็นน้องนะถ้าไม่ช่วยกันอบรมดูแลอีกหน่อยก็เป็นกระเทยหรอก
โธ่ท่านแม่คนอย่างหญิงการน่ะใครจะไปเปลี่ยนได้ล่ะครับ
แม่นี่แหละ จะเปลี่ยนหญิงการให้ได้
คุณหญิงครับ เอ้ยนี่คุณหญิงครับ ท่านพ่อนะให้ให้คุณหญิงหาด่วนเลยครับตอนนี้ครับอุ้ยระวังหน่อยเถอะครับ
หาทำไมอ่ะ
โอ้รู้สึกว่าจะพาคุณหญิงออกไปข้างนอกนะครับผม <laughs> นี่ท่านพ่อยังรับสั่งให้นมอุ่นเนี่ยนะครับเตรียมพวกสกอตไบรท์ไว้เยอะเลยโอ้เพียบเลยครับสงสัยว่าจะเอาไว้ขัดขี้ไคลคุณหนูครับ <laughs> แถวๆนี้ครับเห็นบอกว่าสกปรกมากครับ
ว้า แสดงว่าท่านพ่อต้องไปวางท่านป้าแน่เลยอ่ะ
เอออันนี้ยังไงผมก็ไม่ทราบได้เหมือนกันนะครับคุณหญิงครับเพราะว่าเวลาท่านจะเด็ดไปไหนนี่ไม่ไม่เคยเขียนรายงานหรือว่าโทรมาบอกแจ้งให้กันรู้ก่อนเลยครับ
อุ้ยมากไปแล้วจำนงเนี่ย ถ้าท่านได้ยินเข้าอ่ะแก ถูกบาทาเบอร์ห้าแน่
ครับเคยเคยโดนเหมือนกันครับ <laughs> ฮะ
เออเนี่ย เช็ด ใบว่านใบว่านให้หน่อยสิ
อ๋อได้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  ครับครับครับ
เออเนี่ยอย่าซุ่มซ่ามนะ
ครับ
มันรับประทานแก ฉันไม่รู้ด้วยนะ
อ๋อ เออ มันรับประทานแกก็คือฉันนะสินะ <laughs> เนี่ยนึกว่าคนอื่นแก เออพอพอต้นไม้ใบปกเอ้ยชื่ออะไรก็ไม่รู้ <laughs> ผมนี่นะเป็นคนดีพืชอะไรไม่เคยกินเลยกินแต่พวกเนื้อสัตว์ต่างๆไม่ใช่เป็นคนกินมังสวิรัตินะแล้วก็เลือดผมนี่ไม่ดีด้วยนะเป็นเอดส์ด้วยนะจะบอกให้มันเป็นแบบช่วงติดต่อเป็นแบบพวกพาหะพวกอะไรติดพืชติดอะไรเนี่ยพืชตายมาหลายต้นแล้วนะ
ไปเร็วค่ะ แรงเยอะจริงๆเลย มาแล้วคะ
หญิงมาแล้วค่ะ โอ้ยหญิงก็ทำไมเจ็บมาก
ทูลเด็ดพ่อเพราะเพราะสี่สอนไม่รู้จักจามคุณหญิงไปเร็วค่ะ
คุณพ่อเรียกหญิงทำไมคะ
พ่ออยากให้เรารีบไปอาบน้ำท่าซะ แล้วก็จัดการไอ้ลบไอ้ที่แมวแมวเนี่ยออกไปให้เรียบร้อยเอาหน้ากากที่เหมือนคนนะลูกเข้าใจไหมเอามาสวมให้พ่อดู
อืม
แล้วพ่อจะพาเราไปหาท่านป้า
อืมว้าย หญิงไม่ไปไม่ได้หรอคะ
ไม่ได้นะลูกนะ ท่านอุตส่าห์โทรมาชวนเองแล้วพ่อก็ตอบรับเรียบร้อยไปแล้ว เข้าใจไหม อุ่นช่วยหน่อยปะ
ค่ะ
ไม่เอาไม่อยากไป
ไปค่ะคุณหญิงขาไปสิคะไปอาบน้ำให้
ไปไป
เร็วค่ะคุณหญิงไม่เอานะคะเร็วไปอาบน้ำค่ะ
สวยๆค่ะอย่า เด็กดีต้องไม่ดื้อนะคะไปค่ะ
หอมแล้วไม่อยากหรอก
ไม่หอมถึงหอมก็ต้องหอมละคะ
ค่ะใครว่าหอมไม่เอาไม่อยากไป
นี่นี่ลำดวน
โถค่ะ
เดี๋ยวเอาที่ขัดที่คายตามฉันขึ้นไปข้างบน
ค่ะเดี๋ยวจะไปถูให้นะคะ
เออ
โหดร้าย
คุณหญิง
ไม่
ไปคะ
ไป
ทำไมล่ะคะไปสิคะอย่าดื้อ
ไม่เอาหญิงไม่ไป ไปทำไม
อ่ะ ทำไมอ่ะคุณหญิงไม่อยากไปเจอพี่จินพี่จักรเหรอคะไปสิคะอย่าดื้อเด็กดีไปลูก
เออแล้วนุ่งกระโปรงเรามาด้วยนะลูก
อะไรนะคะ
พ่อให้ลูกใส่กระโปรงไป
กระโปรงไม่เอาหญิงไม่อยาก
เออเออกระโปรงกระโปรงมาค่ะคุณหญิงอ่ะคุณหญิงขามานี่ฟังฟังหนุ่ม
หญิงไม่อยากเป็นผู้หญิงไม่เอา
นี่ฟังนะคะนุ่งกระโปรงสิคะจะได้ดูสวยจะได้ดูเป็นผู้หญิงคุณหญิงขาขอร้องเถอะค่ะนมจะได้นอนตายตาหลับสักทีนะคะคนดีคนดีนะคะ
หญิงไม่อยากสวย
ไป ไม่อยาก
หญิงลูกต้องนุ่งกระโปรงนะ เพราะว่าท่านป้านะไม่ไม่ทรงโปรดผู้หญิงที่นุ่งกางเกง เข้าใจไหมลูก
ไปค่ะไปไหมไป
หญิงไม่อยาก
ไปเถอะค่ะ
ไม่อยากสวยไม่เอา
สวยคุณหญิงนะโธ่เอ้ยจะให้นมเหนื่อยไปถึงไหนคะมาคนดีคนดีนะลูกนะมาไปไปไป อะไรอีกแล้วเอาทำไมไปไปสิคะคุณหญิงนะไปนะคะคนดีคนดีนะคะไป เร็วสิคะ เดี๋ยวก็หกล้มกันหมดอ่ะไปสิ
หญิง
เห็นไหมคะท่านท่านก็อยู่แล้วไปเร็วเร็วค่ะคุณหญิงโถสงสารนมนะคะไปค่ะ ไปไปไปลูก ไปสิ
ไปไม่เอา
ไปนะคุณหญิงเร็วสิ
ไม่เอาไม่อยากไป
นะนะคุณนี่ โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยลำดวน ไปเร็วไปจัดการเอาคุณหญิงมาเดี๋ยวนี้เพราะท่านสั่งลำดวน ไปเร็ว
หัวคุณนมคุณนม
โอ๊ย ไป ไปสิ
โอ้ยคุณนมจะไปได้ยังไงล่ะคะเดี๋ยวก็ถูกยันกระเด็นออกมาอย่างนี้หรอกทั้งโดนทุบโดนหยิกโดนเกี่ยวอะไรก็ไม่รู้ใครจะกล้าไปวะชีวิตรันทด
เร็ว ไป เออไม่ต้องลันทงลันทดอะนะคุณท่านสั่งไปนะลำดวนเออช่วยกันหน่อยไป
ต้องไปด้วยเหรอ
เออไปอ่ะไปเออไปไป
ไปก็ได้ แต่คุณนมนำหน้านะ
เออเออเอาเอาโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยคุณหญิงขา
เข้ามาสิใครกล้าเข้ามาสิ
ก็ต้องถอยสิคะ
อยู่ดีไม่ว่าดี ไม่ต้องมายุ่ยอีกแล้วนะ โทษสีนะ
มาแล้วนะครับท่านแม่
อ้าวก็ออกไปรับท่านน้าสิ
ครับ
โอ้พี่จิ้มพี่จิ้มเดี๋ยวผมไป เร็ว
นี่จะมีอะไรขาดตกบกพร่องหรือเปล่าเนี่ยนานๆจะรับแขกเป็นพิธีรีตองสักทีนึงเดี๋ยวได้ขายหน้าท่านชรัตหรอก สวัสดีจ้ะ
นี่ครับ
เชิญนั่งสิท่าน
อ้าว แล้ว หญิงการแล้วครับท่านนะ
อ๋อ นี่ที่หญิงกาไม่มาเนี่ยเพราะไม่ต้องการจะพบหน้าฉันใช่ไหม
อ้าว หญิงการ ไปไหนอ่ะออกมาเถอะทางบ้านเนี่ยให้อภัยหมดแล้วล่ะ จะไปอายทำไมก็แค่เรื่องโธ่
อ๋อนี่หลานสาวฉันอายเหรออ๋อนี่หลานสาวฉันรู้จักอายงั้นเหรอไม่ต้องอายเราจะอายทำไมเหรอ
เออ คือวันนี้หญิงการเออ หญิง หญิงการ มานี่สิลูกเร็ว มานี่มานี่ เข้าไปกราบท่านป้าสัปปะลุกไป
เออเจริญสุขนะลูกนะถ้าขึ้นมานั่งข้างบนขึ้นมานั่งบน ตายตายละ หญิงการ
กระโปรงยาวไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะ
หญิงนั่งมันหุบๆหน่อยสิลูก นี่เคี้ยวข้าวเนี่ยให้เสียงดังโบราณก็ถือแล้วไหมเขาจะเรียกว่า
ตัวอุบาทจะเข้าไปอยู่ในท้อง
ก็รู้ดีนะ แต่ทำไมถึงไม่สำรวมกิริยาฮะ
อ้าว มันลืมตัวทุกทีอ่ะตอนเจออาหารอร่อยๆแบบเนี้ย
อันนี้ถ้าคนอื่นเขาได้ยินเข้าเนี่ย เขาจะหาว่าพ่อเลี้ยงลูกอดๆอยากๆนะ
มีหน้าตัวที่ได้ผอมก็หลองกองเหมือนนกกระยางขยับเบรกไม่มีผิดเลย
เคยเห็นจานบินไหมพี่จักร
โอ้เอาจริงแฮะพี่จิน
นี่นี่โต๊ะอาหารนะหญิงการจะมาร่อนจานกันเชียวเหรอ
หญิงการก็พูดเล่นครับท่านแม่
ตอนพูดน่ะเล่น แต่ตอนล่อนไม่แน่
โอ้พี่จิน น้องกลัวเอาเอาละพอพอพอ พวกเราก็เหมือนกัน ยั่วน้องอยู่ได้ ก็รู้ดีอยู่แล้วว่าน้องเนี่ยยั่วขึ้น
เอาล่ะลูกอาหารอร่อยๆก็ทานเยอะๆนะน่าสงสารนะพ่อน่ะทำงานมากเลยไม่มีเวลาจะเอาใจใส่ลูก เออหญิงการชอบทานอาหารประเภทไหนล่ะลูก
ก็ อาหารฝรั่งค่ะ
อาหารฝรั่ง อ๋อชอบแบบไหนล่ะ
อืมก็ เอ่อประเภท เอ่อไส้เดือนอบเนย <laughs> ไส้เดือนเนี้ย ต้องขุดใหม่ๆสดๆจากสวน อืมเล็บเฮ้ ยาวขนาดเนี้ยนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งเฮ้แต่อาจจะอ้วนกว่านี้นิดนึง <laughs> เล็บ แล้วก็เนยเนี่ยก็ต้องมาจากเดนมาร์ก วิธีทำก็คือ ควักเนยออกมาจากถาด ขนาดสามคูณสี่ สูงประมาณ นิ้วครึ่ง ต้องสูงหน่อย กันมันคลานยั่วเอี้ยออกมา <laughs> จากนั้นก็เอาไส้เดือนลงไปเยอะๆใส่เกลือนิดหน่อยแล้วก็คลุกให้ทั่ว แล้วก็ใส่เตาอบ ใช้ความร้อนประมาณสามร้อยหกสิบองศา แล้วก็ทิ้งไว้สักประมาณ ห้านาทีครึ่ง <laughs> แล้วพอได้กลิ่นกลิ่นหอมๆนะก็ออกมารับประทานกับขนมปังกระเทียม ไอหย่อย
ท่านแม่ แม่ครับ
<laughs>